สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องฮาร์ทบีท ลำเพลิน Official นะครับ เช้านี้มาเบิ่งทีมงานปลาลูกคอกเฮาได้หยังกินตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตอนเช้า
สั่งไป
ที่ผ่านกิน
มาเลยเนี่ย ไปทำงานด้วยกัน
ทุกคนมันมีหมดแหละมันมี เบื้องลึกเบื้องหลังทุกคนแหละมันอยู่ที่ว่าจะ ลดรอดออกมาตอนไหน ใช่ไหมล่ะเนาะมันจะแบบ
ยิ่งภารกิจเลย
มันก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไร บอกก็เอาพูดความจริงทุกคนมันก็มีเบื้องหลังเบื้องลึกอยู่แหละ แต่อยู่ที่มันจะลดรอดมาตอนไหน
เมื่อกินดีนะ
เขาไม่กินของเศร้าหรอก
กูเอง
จะบอกนะก็เคยเห็นภาพไหม น้ำพริกกะปิปลาทู ภาพที่สามเลือดแห้งแบบนั้นเลย ตัดเลยมืออื่น
เมนูวันนี้มีเตี๋ยวไก่กับผลไม้รวมนะคะลีลาก็ถามกูว่าแม่ใครทำอ่ะก็ยืนนุ้ยไง ก็แม่รู้ได้ไงก็นั่นน่ะป้าย เราหัวเราะแบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่กับผลไม้รวมครัวไหนครัวยืนนุ้ยไง
กินหมดแล้ว
ดูอ่านป้ายทางนี้นะ
ปวดฟันก็เลยไม่กินครับ
ตำพุงไก่ทอด ทำงานก่อน
ติดกล่องเลย
ซ้อนอ่ะ เอาลูกเอานั่นทิ้งช้อนควักใหม่ด้วยกัน
ไม่เอาสูตรก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ซอสอะเคยทำแบบนี้นะ
เอามากินแน่
ซอสให้พวกกูตั้งเลยเอาเมนูอะไร แต่ละวัน7 วัน แล้วเขียนมาเลย กูก็ทำแล้วแล้วซอสก็ทำแล้ว แล้วก็ไปซื้อของตามที่กำหนดทำไว้แล้ว ตอนช่วงเราไลฟ์สดตอนช่วงเริ่มซ้อมอ่ะพร้อมที่จะออก
ขอนมหน่อยค่ะ
สรุปแล้ว
เอาไว้จ้า
ว้ายไม่นมนี้ไม่เอากูเฮ็ดเบิร์แล้วเขาเรื่องกับเขาเนี่ยกูจะบอกเรื่อง กับเขา
อันนี้รถหุ่นเหรอคะ
ทุกอย่างทุกแบบทุกอย่าง
แต่หอนงานกับ หอนงานเดี๋ยวบัดนี้
แม่บ้าน
เราห่างจากโรบินสัน5 โลนะ
ถ้าบอกแล้วจะไปกันอยู่แล้ว
ขอบคุณ ขนมปังใส่นม
ไปใส่ก่อน เอาเวลานอนนะครับไม่ต้องไป นอน
ไปคือเอาค่ะไม่รู้ต้องไปไปว่าไร
เพราะว่าลองพื้นสี
ไอ้ลงมาไอ้ลงจาก
ลองพื้นสีเบอร์
หลงว่าหลง
ไอ้ลงจากโรงพยาบาลก่อนค่ะ
นี่
เวลาลงโรงพยาบาล
มึงบอกเจ้าของค่ะบอกเจ้าของ
บอกก่อนเคลียร์ก่อนพีเคลียร์ผมก่อนก่อนนี่เคลียร์ผมก่อน
พี่ไปไฮล็อก เปล่ากินนมปังลูซิเบิร์ดเนี่ย
แล้วคนหมาเนี่ยที่ใจห่างก็มามุ่นคนเนี่ย กูบอกเลยจะโจ้งมากอ่ะ เขายุ่มยอมแต่
กระซ่า กระซ่าเฉิด
โทรมาเอิญนึกลงเซเว่นนะเด้อ โทษได้ประมาณทักแชท
อ๋อไม่กินข้าวแต่ว่าจะลงเซเว่นนะคะ
ไปมอบไหม
แบบไม่อยากขนาดบอก
ไปมอบ
ที่เครื่องรถ
บอบรรลุนเขาจอดแล้วรถเพิ่มประจอดไหม ตัวลงเซเว่นเนี่ย
เราจะไปเซเว่นเมื่อคืนจะไปเซเว่นนี่ไม่ซื้อเซเว่นมานี่เมื่อคืน
ไกล
6 โลออกไปเซเว่นมา
ไป
ไปไก่กุ้ง กุ้งก้อย
ฉันนุไปเสือเมซันเขาสิถามหรือเปล่า
หาถ้าก็ลงไปเสือเมซอนก่อน
เปิดมันเป้า
รออยู่
หาสื่อมงกุฎต่อนิดหน่อย
เอาให้มันลงเหรอ
เพื่ออะไรอ่ะ
กล้วย อย่าว่า เอาไปเป็น
อ๋อมีระเบียบเหรอ
ก็ไม่พูดไป
อ่า
เสียบบ่เอามาหนีก็ได้หนึ่งขวดเนี่ย
นี่บอกที่นี่อยู่ระเบียบไม่ได้คืออยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยระเบียบก็คือ หรอ
เอาสู้ใจมานานมากถึงไปอาบหมดใส่
ผมเป็นว่าแม่งูเอ๋ยเหรอ
ตู้ใจเอาสูตรไปเก็บท้องรถอยู่
มาเอาแต่เศร้าถึงมื้อนี้เนี่ย
เอาขึ้นเลยมาแต่เช้า
ห่อนแห้ง ไม่ต้องกินก๋วยเตี๋ยว เลยห่อน
แล้ววันนี้ไปเฮ็ดงาน
นี่จะเป็นใบก็ถือกล่องก็บอกไอ้อย่าง
พี่ เอาพี่อย่างเดียว
นี่อันส่วนอี
แต่แม่มึงสุบมือเปิดว่าหนังใต้เขาบอกเลยเขากับไทย
ส่วนอีฟิล์มส่วนอีฟิล์ม
มันใหญ่ยังมั่
เมื่อย
จักบาทเนี่ย
ส่วนอีหลง
หลอก
อันเป็นยังไงแน่กินข้าวไหม
แต่ว่าเห็นหนาไม่เห็น
เออไม่รู้แล้วถ่ายจีนถ่ายจีนถ่ายอ้าวเป็นไงนะพี่น้อง ส่วนยีบีก็นั่ง
เงินแผ่น
ส่วนอีฟิล์ม
นี่
ปิด
ยังกินหลงดิ
ปวด
แต่ละคน
ที่ไหนมัน
นี่เราจะให้ไผ่สามคนที่ใจไผ่ชนะเลิศใจไผ่สามคนนี่ใจไผ่
ทั้งสามจับมือกันเลย
เราคือตายแล้วตายไป
ว่าเป็นไง
ผู้ใดไปเห็น
เป็นละ5 บาทเด้อ
เชิญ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 ไหม
เอาเรียนจากเพื่อนบ่น่ะ
บอกผู้ใดเป็นคนไปเห็นก่อนมึง
มึงกินน้ำจากเพื่อนไหม
คนบางหลาย อ๋อฉันไปซื้อ ที่ฉันไปซื้อพอไหมเพราะตอนเช้ายังไม่ได้กินแน่นอนก็เลยไปซื้อ
กินมันแล้วกันนั่น
จะบอก
โอ้ยเฮียเสือไปแล้ว
ไม่ไปกับกุ้งไง กุ้งก้อย ซื้อ
มันอยู่ปตทปากทางเนาะ
แน่ ประมาณ6 โลนี่แหละ แล้วบ้านโอ้ยอย่างนี้เลยค่ะ เข้าบ้านออกบ้านนี้เขาโอ้ครับแบบ
นั่น
ที่หลัง ว่าในกิน
มือเดียวคุณบอก ขออนุญาตกินเลย
กินโลอ่ะเนี่ยมันเสียบเนี่ยมันนั่นก็กินเลย อีเหละ ตายไปไม่ได้กินเนี่ยน่ะ
ตายไปก็ได้ยินเสียงเสียงตะเคาะได้ดมตะกิน
ไม่ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
นอนหนาว
นอนหนาวสั่น บอลนอนหนาวอยู่เย็น
นอนหนาวเชีย
พี่ พี่ โจมเอ้ย
รถมาอย่างนี้
หน้าแม่ผมประมาณนี้ ทรงคือกันเลย
บอก
สวยเนาะ
เอ้ยนี่ชัยนันลากลับบ้านแล้วเอ้ยนี่ชัยนัน
เอ้ยนั่งเป็นหยัง
จะย่านแท้
บวมบักใหญ่เลย
นั่งเป็นหยังก่อ
ไม่แท่ง
ไม้แค่ไม้แทงนะ
เหยียบเป็นบ่
ไม้แทง
แท่งขาง
ไม่
เอา
แค่แล้วเราไปแกะแล้วไปแกะมันแบบนี้แต่ทุกของบีย่ามันหัดมันเริ่มบวม
ว่าอยู่บ่เห็นเตียงสองมือ
เออบวมคนลูกเขาช้างแล้วก็นิ้วไม่บวมนะนิ้วเป็นนิ้วเล็กๆ
โอ้
ตีนิ้วบวมเป่งพร้อมจะ
นั่งไปหาหมอไป
ไปหาหมอเกลือมันเนี่ยเกลือซ้ายเกลือมันหัดบอกแพ้ไม่ดีเขาบอกว่า
เกลือมาคู่หน่อยๆมาเนี่ย
คือบอลาคือบอนัน
เกลือสีเงินเงินเงินเหลื่อมๆไปนะ
ขนาดมันเจ็บขาแล้วมันตื้อเนาะ มึงเจ็บขาไม่ใช่
ยำว่าสั่นยำว่าสั่นแต่ว่าเว้าก็เว้าเด้อเรื่องกอบนี่ใช่นั้นนี่
นักติ่น
ไม่เคยพิ้วกับการทำงาน
ไม่เคยไม่เคยพิ้วไม่เคยผ่อน
แมน
ไม่เคยมีคำว่าผ่อนเลย
ตั้งแต่ซ้อมยังไงเต้นจนปิดวงก๊อฟก็เต้นเหมือนเดิม
อย่างนั้น
เต้นเลือด
จริง
บ่ได้บ่เขาว่าเอาเปรียบนี่บ่มีเลยคือเต้นเต็ม10 10 10 10 10ตลอดเลยเหงื่อนางนี่สิคือเพลงเนี่ยพอแต่เพลงปุ๋ยลุงรู้จบปุ๊บคนตานางสิบ่เหลียคนตานางสิเหลียข้างเดียวทุกวันจริงๆคุณพี่อีหลีทุกมือคนตานางสิเหลียข้างเดียวทุกมือนางเต้นข้างสู่ข้างอีหลี
คนตาเลี้ยกลางได้ตลอด
ทันใดขึ้นนั่งนี่สู้คนเนี่ยโอ้ยเดียนซื่อนี่แบบ
เอาแค่เต้นนะไม่เอา
เอาหุ่นด้วยค่ะ เอาหุ่นแบบนี้สัก4 คน
แล้วกลางนาหลังบอก
อิ่มแล้วอีกแค่นี้
นี่ก็บอกโน้ตตั้งแต่โควิดนะแม่
สอบเอง
ซื้อนู่นซื้อนี่มากินในรถโอ้ยดอกแล้วมายิงใหญ่กว่าเก่าทุกมือเลย
ทำงานเป็นแม่บ้าน
แต่ยุคคนแม่บ้านนี่ค่ะ เพราะส่วนโควิดมือรอบแรกเนาะมันบวมมันแต่ต้นนั้นเลยอ่ะ
คันบ่ได้แม่
ตะกี้มันสมัยไกลนี่ดิคือจ้อยดิ
เห็นอยู่รูปหน่อยๆนะ
มีน้อยพูดหน่อยนี่แต่มันสูง
ปีเรียก
มันจอย อันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของเรา น้องกึ่งกำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอคะ
สั่งแล้ว รอ
สั่งเส้นอะไร
อันนี้ที่แล้ว
ต้มยำสอง
ไปปรุงไปว่าต้มยำ
คนละสิบสิบสิบ
ไม่มีกระสุนก็มีเผาอยู่แล้ว พ่อแม่เนี่ยมันมีผงชูรสนะ
ได้รถแต่ว่าเครื่องกระสอนค่ะ
โอ้ย
สาวครับเนี่ย
บนอันนั้นในสอนใส่นิดเดียวเลยแต่ว่าในหม้อนั้น ห่อหนึ่ง
มันก็ออก8 โมง8 โมงคือเวลาออกกันแล้ว
ออก8:30ค่ะประมาณ8:30
แล้ว
ไปโพด
ไปโพด
กระซิบโพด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 เตียง
ไปโพดเนาะไม่กินยังอยู่
สู้ใจ
อันผู้ใดสิเฮ็ดต้มยำผู้ใดสิกินต้มยำน่ะปรุงถาแม่เลย
สู้ใจอย่าปรุงสู้ใจอย่าปรุงน้ำปลาเยอะนะคะ
เดี๋ยวมือว่านนี้น้ำปลาเรื่อง
น้ำที่นัวนะคะ
เมื่อวานเล็มคุมนะคะเมื่อวานเนี่ย
มือว่านนี้เข้มแห้ง
น้ำที่นัวนะคะ
กับคนก็เนี่ยควันซิมคอลอกล่ะ
ก็จิกที่สมมันตัว
ที่น้ำซุปมันซื่อ
มีแข่งควันเรียกแข่งด้วย วิ่งข้าว
ก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านเดิมเจ้าเก่านะคะ
เจ้าเก่า
ไอ้เปาไปใส่เนี่ย
เปานอนแล้ว
เข้มกูกับว่าซิมเนี่ยกูอย่างเดียว
เหมือนแม่เราคือนอนเร็วอยู่สู
แล้วเวลาเนี่ยเท่ากับกิน
ไอ้เปา
ให้กินแต่นอน
คือเขาเกิดมันแน่นะคือ
มันขอนก้นที่แม่
เอาให้ได้เด้อ ได้เท่าละ
มันจะได้ถึงเวลาแล้วอันนี้สักที
ให้หนูกับมานาคอยกันดู
โอเคมืออื่นอันหอยงานนี่ขอหอยงานนี่ขออีกสัก3คลิปนะคะ สู้ใจกันมานาฟอยกันนะคะ
เป็นยัง
ฟอยกันเขามักชม เขามาคอมเมนต์หลากหลาย
ไม่นานไม่กับมักว่าเนาะ
เดี๋ยวจะให้มานะเป็นยูทูบเบอร์นะครับถึงงาน
เพื่ออะไรแม่
ไปแล้วค่ะ โมบยาวปวดแขว
ปวดแขวแล้ว
ปวดแขวปวดแขวยำเมื่อคืนไปกินตำบักหุ่งปวดทรมานกลับมานอนปวดอยู่
แม่เสียออกแน่เลย
เอา ตัดแขนออก ตัดแขนค่ะ
จะนั่งกินข้าวหนึ่งไป
ไป เกิดจะไปแล้วเกิดจะไปขึ้นรถแล้ว โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้อง พอเราเก็บเวทีใกล้เสร็จแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ 20% นะครับ นิดเดียว โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้ช่องฮาร์ทบีทลำเพลิน Official ด้วยนะครับมื้อนี้บ่มีผีเป่ามื้อนี้แกงบ่ค่อยพร้อมหน้าพร้อมตากันปานใดมื้อนี้เพราะว่าหาหมองอาบน้ำยากซะเหลือเกินน้ำบ่ไหลนะครับ แล้วเจอกันถึงงานได้เจอกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้ชม เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีก่อนสวัสดีครับ